เห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่หนึ่งนาทีนะคะยอดฟอรติ๊กต็อกค่อยๆเทยอยขึ้นแล้วค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั๊มฟอร์ติ๊กต็อกค่ะขั้นตอนในการทํานะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของติ๊กต็อกค่ะในการทําวิธีนี้เนี่ยถูกกดติ๊กต็อก100%ค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าแอคเคาส์จะโดนเด้งหรือโดนแบนค่ะเอาละค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะไปดูกันได้เลยในคลิปนี้มีคําตอบค่ะ เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะที่แอด f o l l o w b Z นะคะจะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะโดวยวันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั๊มฟอล TikTok ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่น for TikTok มาให้เราค่ะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่500ฟอค่ะสูงสุดที่20,000ฟอนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดลองที่1,000ฟอกันก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะแอดมินเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะให้เรานะคะนำพร้อมเพย์หรือว่า QR code นะคะไปโอนเงินให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยนะคะอย่าลืมส่งสลิปให้อดมินเขาด้วยค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปนำลิงก์ TikTok มาให้อดมินกันค่ะเริ่มแรกนะคะให้พเพื่อนๆนเข้าไปที่หน้า TikTok ของตัวเองค่ะหลังจากนั้นเนี่ยกดที่ลูกศรแชร์โปรไฟล์ด้านบนค่ะก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยนะคะให้พเพื่อนเนกดตองคำว่าคัดลอกลิงค่ะแค่นี้ก็ได้ลิงก์ไปให้อดมินแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำริงก์มาส่งให้อดินค่ะแล้วอดินนะคะเขาก็จะแจ้งยอดเริ่มของเราก็คือ04ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ายอดฟอของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจริงไหมยอดฟอร์เริ่มต้นนะคะอยู่ที่04ค่ะให้เพื่อนๆรีเฟซหน้าจอนะคะหลังจากนั้นเนี่ยยอดฟอร์ค่คอยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะยอดฟอร์ร้านนี้นะคะเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ รอไม่นานนะคะเพียงแค่แป๊บเดียวตอนนี้ยอดฟอใกล้จะครบแล้วค่ะตอนนี้ยอดฟอของเราเนี่ยก็ขึ้นจนครบแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะว่ามีใครบ้างที่เข้ามากดติดตามค่ะร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงนะคะไม่ขายฝันแน่นอนเลยค่ะ บ้าคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอติกตอกจากในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่1นาทีนะคะยอดฟอติ hmm. กตอกค่อยๆเพยยขึ้นแล้วค่ะร้านนี้นะคะ mm hmm. เขาทาได้จริงค่ะไม่ขายฝันแน่นอนค่ะหาเเกเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่ไลน์อดไซน์ฟอ l โลว์บค่ะรายละเอียดนะคะตามด้านล่างนี้เลยค่ะ พเพื่อนๆนะคะสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด24ชั่วโมงค่ะเพราะร้านนี้นะคะเขามีแอดมินคอยสแตนบายตลอดเวลาค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ